ยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่ 3สำหรับ เกมอะไรวะ <laughs> Drift Rally <coughs> โอ้ย DiRT Rally นะครับPower Well นะครับ stage 1ที่ Plant Mail Reverse อ่านว่าอะไรวะ <laughs> นะครับ รู้สึกเหมือนจะไม่มีไอที่1มาด้วยนะ <laughs> มีปะวะ มีดิวะ ต้องมีดิวะ นี่ไงไอที่1อยู่เบอร์12นะฮะ อ่ะโอเค ก็เป็น มีเดียม ก็สนามเหมือนรอบที่แล้วนะฮะอ่ะจัดไป 5 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ
5, 4,
เย่
3, 2, 1, go.
ไป let's go
60 over crest, caution, keep left over crest, down, into right 4 long, into left 1 long.
60 60 ขวา 4ขวา4เสร็จ ขวา4เสร็จ ซ้าย1เลยเหรอ
Into right 6.
กูยังไม่หลุดโค้งนะ ฮะ
Into left 6 over bumps.
ขวา1ซ้าย1
Into right 4 continues over crest.
ขวา4
Into left 6, 60 past junction.
หลุดแน่ ห ลุดแน่นอน โอ้ ประตูข้างคนขับยุบไปแล้ว <laughs> ยุบอย่างไวเลยฮะ
Turn left 1, 40.
โอเค ซ้าย1
Turn right 2, don't cut, bad camber.
ซ้าย 1 โอ้ย
Into left 6. Into caution right 6, immediate turn hairpin left.
ซ้าย 6เอ้ย ขวา6เสร็จปุ๊บ กลับรถ
Into left 4 long.
เอา
Into caution turn square right, don't cut, logs on exit.
มึงติดทำไมเนี่ย โอ้โห ดูครับ ดู
Right 6, don't cut.
ใครเอาไม้แม่งมาวางข้างทางในสนามแข่งรถเนี่ยฮะ
Into left 6, 60. Left 3 long, don't cut.
อย่าให้รู้นะครับ ซ้าย 3 DC
Into right 6, 60, over crest.
ขวา6
Caution right 5, into left 3 tight over crest.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Right 6 crest, 130.
โอ้โห
Right 6 into care, left 6, keep mid over jump.
ขวา 5ฮะ ซ้าย5
Into right 4 long.
เฮ้ย เฮ้ย
Into caution left 6 long over crest jump.
ได้อยู่ครับ
Right 5
<coughs> ระวัง รถ
and right 5 long into left 6 long over crest.
โดด เฮียแล้ว เห็นไหม เห็นไหม อย่าตกข่าว โอ้ ล้อขวาแม่งจุ่มลงบนพื้น ต่างระดับนิดเดียว
Into right 6 half long.
แม่งล้อหมุนเลยรถปัดนะฮะ โอ้ โห
Through gate, crest, and left 5 long.
ถ้าขับเคลื่อน4ล้อมันจะไม่มีปัญหานี้นะฮะ
Into right 4 40 gate.
โอ้ขับเคลื่อน2ล้อหลังนี่
Right 6 40.
ค่อนข้างที่จะ
Left 6. Into the right 3 long 40.
ดูดีนะครับ ขวา3
Right 5 continues to 80 over crests, tightens to 3. Into left 5 over crest, continues and tightens to 4.
ขวา 5 ขวา 3
Keep right over jump, maybe.
ซ้าย 5 ซ้าย 4แล้วก็มี เนินที่รถน่าจะกระโดด
Left 6, right 6. Keep left over jump, maybe. Right 5 long, into caution left 6 big jump.
ขวา 5 ซ้าย6
Right 4.
ตกซ้ายไม่ได้นะตกซ้าย retire อย่างเดียวเอ้ยตกซ้ายนี่ปุ๊บเนี่ย
Left 6 40 bump. Right 3 long past junction, into left 6 crest jump.
13 วินะฮะ ขวา 3 บางทีอาจจะ retire โดน retire ได้เลยนะถ้าไปปาดกับต้นไม้พอดีนะ
Right 5 long 60.
ขวา5ฮะ
Left 4 long, keep in.
บวก26วิฮะ ไม่เป็นไรช่างมัน
Into caution, keep right over jump.
นะ เก็บเวลาแบบนี้นี่แข่งกับตัวเองก็พอนะ
Left 6.
เดี๋ยว
And right 2 long. Into left 3 long. Into right 6 long.
ไปต่อเรื่อยๆ เลยนะครับ
Into right 3, left 6.
ขวา 3
Right 4 crest. Left 4 long, keep in 100.
ขวา 4 ซ้าย4
Left 4 long, into right 1 long,
ซ้าย4
60.
ขวา1ท่องไป ฮะท่องไปฮะ
Turn hairpin right.
โอ้โห <coughs>
Into left 2, tightens to 1, over crest, 60 to finish.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถปัด ขวา ซ้าย2ซ้าย1 finish ข้างหน้าแล้วครับ เห็นเส้นชัยแล้ว ฮึบ ความจริงไม่ต้อง drift ข้ามแบบผมก็ได้นะฮะเสี้ยววินาทีมีค่านะ โอ้โห ที่1ที่2ที่3ดูเวลาเขาเสีย โอ้โห โอ้นะครับเอ้าแล้วที่1อ่ะ เอ้า ที่1ที่อยู่ที่ตารางที่อยู่ที่1ตอนนี้นะฮะโดน retire ฮะ roll damage นะครับก็คือกิ้งและโดน damage นั่นเองนะครับ โอ้โหวายรถกิ้งวาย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 นะครับ โอ้เรียบร้อยครับโดน retire ไปแล้วนะครับสนามนี้เขาจะไม่มีคะแนนนะครับ อันดับอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้นะครับผมเพราะว่าที่2นี่ตามอยู่ กี่แต้มวะไม่ได้ดูนะเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ตอนนี้เราต้องเอาตัวเองไม่ให้โดน retire ก่อนนะครับ After Moon นะครับ After Moon นี่ช่วงไหนวะ Overcast มาที่เวลนะครับผม มาจัดไปเวลอ่านว่าเวลหรือเปล่า
4, 3,
ช่วงใกล้มืดแล้วนะครับ
2, 1, go.
สภาพรถ ไป Let's go
40, right 2 tightens to 1, down.
ซ้าย 2 เอ้ยขวา
Into left 4, immediate turn square left, 60.
2 ขวาอีก 1 ซ้าย4ปุ๊บ square เลย
Keep right over small crest.
ไอ้เหี้ยแม่โอ้โห ดูสนาม มันเป็น หลังฝนตกครับ
Into left 2 tightens to 1.
ซ้าย2ดีฝนไม่ได้ตก แม่งแค่ใน ชีวิตจริงนี่ฝนตกขับรถลื่นเหี้ยๆเลยนะ
Into right 4 long. Into left 6.
โอ้โห รถหมุนกันแบบ
Into right 2 long crest.
เป็นเรื่องปกติอะนะ
Into left 4 line over 2 crests.
ฝนตกนี่มีแล้วนะครับ
Into left 3 long 60.
อย่าเรียบร้อยครับ 13 วิไปแล้วนะฮะ
Left 6 over crest. Right 2 long, don't cut. Into left 3 long.
ว่านี่ไง เมื่อกี้เขาบอก don't cut นะครับ don't cut ก็คือการไม่ทำอย่างที่ผมทำเมื่อกี้ตอนโค้งอ่ะ
And right 4 over crest. Left 6 over crest, jump maybe.
โค้งก็คือกิน วงในเยอะนะฮะจนออกนอกสนาม
Right 3 long 60.
นะครับเขาบอกว่า don't cut แต่กู cut ไปแล้วนะฮะผลก็เลยอย่างที่เห็นนะ
Caution left 4, keep right over big jump. Into left 3 narrows 40.
ซ้ายขับยากครับขับยากค่อยๆค่อยๆไปนะฮะ
Right 6. Into left 5, keep right over crest.
กว่าจะเปลี่ยน
Left 5, keep right over crest.
เกียร์นี่มึงลากซะโอ้โห
Left 6 into right 6, keep left over crest.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Right 5 long, continues over crest, keep in.
เฮ้ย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 
Left 4, opens long.
<laughs> ซ้าย 4ครับพยายามค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ
Left 3 long.
ซ้าย 3
Into right 6. Left 6 through gate 60.
ขวา 5
Left 4 into right 4 long, keep mid over big jump gate, left 6.
ซ้าย 4ซ้าย4ขวา4แล้วระวัง
And right 6 over crest, jump maybe.
แล้วก็ซ้าย6อ๋อนี่ไง
Into left 5 long, don't cut, 40.
ปึ๊บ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 
Left 6 long, over crest and crest,
ซ้าย6
into right 6 long.
โอเค เดี๋ยวเอ้ยหยัด
Into left 5 long, keep right over jump.
โอ้โห แม่งนึกว่าเข้าข้างทางแล้ว เมื่อกี้นี้นะครับ
Into right 6,
ทางขวานี่
left 6, 200.
เหวนะฮะ <laughs> ตกลงไปนี่ไม่ต้องสืบนะฮะ retire ตามไอ้ที่หนึ่ง
Left 5, into caution right 4, over jump, logs outside.
ไปแบบ เป็นเพื่อนกันเลยอ่ะนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้
Into left 5, half long, 100.
ยได้อยู่ ซ้าย5ครับ
Left 6 into right 3 long, stay mid, logs outside.
ซ้าย 6ขวา3
And left 6 into right 6, left 6.
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่า
40, turn square left.
มึงไม่มี สนามดีๆที่แบบว่าไปแข่ง <laughs> ไปแข่งกันหรือยังไง
To right 5, continues 130, turn hairpin right.
โห ตีโค้ง ตรงข้างหน้าอีก
Into left 6, 60. Caution, turn left 3, bad camber, don't cut.
<laughs> กวาดป้ายเข้าไป เลยนะฮะ แต่3 don't cut ครับ
Into right 6, over crest, turn right 1.
don't cut ทำไมไม่รู้นะแต่ don't cut ก็คือ don't cut นะครับ นะไปดื้อปุ๊บนี่รถโดดแบบเมื่อกี้นี้เลยนะ
Into keep left, past junction, crest. Right 6, half long.
ขวา6ฮะจังหวะมันได้มากเลย นะครับ
And left 4 long over crest.
ซ้าย4
And right 5 continues for 100.
พอคัดปุ๊บแม่งรถโดดเลยนะครับ ทำดีมากนะครับ
Left 6, into caution right 2, tightens to 1.
เอ้ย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 ยัดแค่อุ้ยดีนะไป
Into left 4 long,
<laughs> ชนแล้ว
and crest, and keep right over crest, and left 6, 60.
เมื่อกี้ชน ปุ๊บเมื่อกี้ ล้อจะปัดแล้วนะพอชนปุ๊บแม่งล้อหายปัดเลยนะดีมากครับ
Finish.
finish finish อีนี่นะโคลนเลอะไปหมดนะ หลังฝนตกก็อ้าว <laughs> ไปนู่นแล้วนะครับ โอ้นะฮะที่2นะครับ ทำดีทำดีฮะ คะแนนตอนนี้อยู่ที่4นะครับ ตามหลังที่3อยู่13วินะครับ ไม่ค่อยตึงเครียดเท่าไหร่นะครับ มาที่กันที่สนามต่อไปนะครับผมแม่งหลังฝนตกอีกแล้วนะครับ 5,700 เมตร สนามรู้สึกจะสั้นกว่าทุกทีใช่ไหมเนี่ย นะครับ ไปครับ ซ่อมรถหน่อยนะครับแว้นน้ำควยอะไรสัตว์ ด่าแม่งเลยนะครับ ไปครับ ซ่อมรู้สึกน่าจะเป็นล้อนะฮะช่วงล่างหรือเปล่า
4, 3, 2,
ไปฮะ
1,
เพราะว่าช่วงล่าง
go.
เกมนี้นี่สึกเร็วดีเหลือเกิน
And left 4 logs inside,
นะฮะ
opens long 80.
ซ้าย4ทำความเร็ว ได้นิดนึงครับ
Caution braking crest, hairpin right.
ทางกลับระวัง
80.
ไม่เห็นถนนข้างหน้าเนี่ย
Crest and left 6 keep in through gate 100.
<laughs> ซ้าย 5
Crest into left 5 keep in.
ซ้าย5
Right 3 gate. 80, keep left through gate, Sprite 5 over crest tightens to 4.
โอ้ข้าง หน้า ผมว่าผม
And keep left over crest, 150 through dip.
ต้องหัดจูนเกียร์แล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้เข้าเกียร์เองปุ๊บเนี่ย
Care, keep left over crest, dip, left 6, 100.
รู้สึกเหมือนตอนเกียร์2ไป เกียร์ 3เนี่ย
Right 6 over crest, 150 through dip.
มึงลากเหลือเกินเนี่ย นะครับ หรือว่ามันเป็นปกติของ
Left 6, half long crest, and caution braking, keep left over crest, into right 2 tightens to 1.
เกมพวกนี้ ที่จะต้องลาก เกียร์วะ ไม่รู้นะ ครับ
Opens.
เมื่อกี้โค้งไหนวะ ไม่ได้ดูมัวแต่บ่นนะ
Right 5, and right 5 continues over crest, 100 through dip.
ขวา5ครับ บวกขวา5 อีก นะ หลุมนิดนึงนะครับ
Keep mid over crest and gate 100.
โอเค อย่าตกซ้ายนะตกซ้ายนี่พบกับ
Keep caution, keep left over crest, jump maybe.
ทุ่งหญ้าเลยนะ ครับ
Keep mid over big jump.
jump jump big jump
And crest into right 6, crest, 100, left 6, posts.
อันนี้ big jump ฮึบ big jump ได้อยู่ครับ เอ้ย ประคองรถได้ฮะ
Left 4, tightens to 2.
ซ้ายสี่
And continues 80.
<laughs> ถอนหายใจเฉย เฮ้ยเฮ้ยเขาบอกคัดได้
Crest into right 5 long, keep in.
ไปฮะ
Keep left over long crest, right 5 long, keep in, into left 6 over crest, 100.
ไปครับ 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 เดี๋ยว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  ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> ดีกว่าเสีย 13 วิ
Left 2 long, tightens to 1.
นะฮะ โอ้
Into right 2, don't cut, keep left over crest. Right 6, keep in, caution
เมื่อกี้รู้สึกเราตามที่ 1อยู่10
camber.
วินะ ครับ
Left 4, 100 crest, 130, crest, right 6 through posts.
บวก2 วิฮะ
100 through posts, keep left over long crest, caution braking, 150 past junction, open hairpin left.
ตอนนี้ ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้ถ้าเมื่อ กี้ ไม่ลงเขาก็ดีนะครับ
Into right 2 tightens to 1,
รู้สึกจะ ต้องมีการกลับรถกันเกิด ขึ้นนะครับ
caution gate on exit.
กูสอยทุกต้นนะกูบอกเลยเสาอะนะครับ
Into right 6 long, keep in. Left 6 over bump and right 6 over crest.
เกมนี้มี ลายรถบอกใบ้ก็คือรอยล้อรถแหละนะครับ
And caution left 4 logs.
เป็นลาย
Left 4,
รถที่เขา
60, right 4 long.
บอกใบ้เอาไว้นะฮะ ซึ่งการตาม <laughs> ขับตามลายรถ ที่เกมบอกเนี่ย
And left 6,
ทุกเกมเลยนะครับ
and left 6 over crest tightens to 5, continues 80.
แทบจะเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ ไม่รู้ทำไมนะครับ <laughs> Need for Speed นี่ขับตามลายไม่
Into left 5, keep in, 100.
ได้นะช้า
Right 5 long.
ขับตัดลายตลอดอะนะฮะ
And left 5 over crest, 60.
เขาแนะนำอะไรมากู
Right 6, 100, keep mid over crest, jump maybe.
ทำ สวนทางหมดอะนะฮะ ไม่ใช่ในชีวิตจริงนะครับ กูก็เบียด
And left 6, 80, keep right over crest.
รถคู่แข่ง เลยนะครับ
And keep right over crest, 80, keep left over crest, caution braking, 100, right 4 down.
การเบียดรถคู่ แข่งใน เกม Racing นี่เป็น ความสุขอย่าง หนึ่งของผมนะฮะ ขวาสี่ครับ
Left 6 through dip,
อ้าว
150.
กระจกหลังเอ้ย ไม่ใช่ไฟท้ายหายไปแล้วฮะข้าง
Left 6, keep in, 150, line through dip, keep mid over crest. 4, keep in. Into right 6 over crest, 60, right 6, keep in, and left 5 over bump.
ไม่กล้ายังไม่กล้า ค่อยกล้าขับเร็วนะ ความจริงเมื่อกี้อัดถึง
Into right 6 long, 80.
170 ถึง 200 ได้นะ แต่ ผมกลัวเข้าโค้งแล้วเบรกแล้ว
Left 6 long, 80, right 6 to finish.
มันไม่อยู่นะฮะ finish แล้ว finish แล้วนี่ฮะ3 นาที 59 วิที่หนึ่งโอ้โหเป็นไงฮะ โอ้แค่ดูก็รู้แล้วว่าเก่งแค่ไหนนะครับ ไม่อยากจะอวยอ่ะโอ้โห ขึ้นมาเป็นที่2นะฮะตามที่1อยู่30วินะฮะ <laughs> ค่อนข้างตามยากแล้ว นะก็จะมาแย่งที่2นะฮะกับ ตอนนี้ที่3คุณมาตินนะครับกับคุณลิศนะฮะ อ่ะไปครับ สนามสุดท้ายครับ 5,700 เมตรสนามสั้นอีกแล้วนะครับ น่าจะอยู่ที่3นาที4นาทีนี่แหละประมาณนี้นะครับ สนามหลังฝนตกนะครับ
5,
ผมไม่แน่ใจว่าการแข่งแบบนี้นะครับเขาจะ
4, 3, 2, 1, go. 60 over crest,
ไม่แข่ง
left 6 and right 6 100.
กันตอนฝน ตกหรือเปล่านะครับ
Left 6 and right 5.
ไปครับ หุยหุยหุย
And left 6 half long, 80 over crest, left 6, right 5 60, keep right over crest, 150 through dip.
ความจริงอ่ะ มัน โค้ง 6 โค้ง 5คนที่ control รถเก่งๆเดี๋ยว
Right 6 150.
เก่งๆเนี่ยสามารถอัดเข้าได้นะฮะ โค้ง5เนี่ยเลี้ยว
Dip, right 6 and left 5 half long over crest, 100.
แบบปัดหน่อยนะฮะ มันก็โอเคแล้วนะครับ
Keep right over crest, 80.
<laughs> ไอ้ เหี้ยเอ้
Keep left over crest, 80 over crest.
ย รถหมุนนะครับ พยายามประคองฮะอย่างน้อยได้ที่ 3ก็ดีกว่าโดน retire นะครับคิดไว้อย่างนี้ครับ
Right 6 and crest jump maybe, 150.
ขวา6เนี่ย6มัน5 ตลอดเลยครับมันเลี้ยวนิดเดียวนะ
Left 6 and caution right 6 bump and left 5 logs outside,
เนี่ยโค้งซิกแซกฮะ
130. Right 5 keep in, right 6 continues for 80
ขวา5
and right 5 continues over crest,
มันทำความเร็วได้นะ
right 6 over crest,
จริงๆแล้วอะ
into left 3 long.
<laughs> เป็นไงส กรูให้ดูไปทีนะโอ้โห
And right 4 don't cut, into caution right 4 long, logs don't cut, 60,
ยัง โหดอะนะครับโอ้ โคตรเท่
left 6 over crest,
อะไอ้เหี้ยคนนี้อะไร วะ
and right 5 over jump maybe, right 6,
หมุนติ้วอะโอ้โห
into caution left 5 gate,
อย่างเท่แล้วขับต่อได้ด้วยนะ
and left 1 long, into turn hairpin right.
โอ้ช่วงล่างมึงทำดีมากนะครับซ้ายปุ๊บเนี่ยมีทางเลี้ยว
200 past junctions.
แบบกลับรถ นี่โอ้โห
Caution, keep right over crest through posts.
โค้งตัวยูแบบไม่มี don't cut นี่เป็นอะไรที่ขนมนะ
Left 6 through posts, jump 60, crest dip right 3.
เฮ้ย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 
Left 6, 60, line over crest.
ตรงนี้ขวา 3 จำได้
Left 4 half long.
โอเค
Into right 1 long, don't cut, 100.
ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย
Caution right 6 crest, jump maybe.
ไปครับ
And left 4 long over crest.
ซ้าย4
80 over crest.
80
Left 4 continues for 80, keep in,
ซ้าย 4
and crest into right 2 over 80, tightens to 1,
ขวา 2นะครับ
and opens through posts. Right 6 posts, care, keep right over crest,
โอ้ทำดีฮะ โค้งนี้ดีฮะโค้งนี้สวยสวยอยู่ครับ
into left 6 jump maybe,
ขวา 6 มี
and jump, and keep right over jump 100.
big jump big jump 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 big jump
Keep left over jump maybe through gate,
jump jump เยอะมาก
and jump maybe, and caution jump maybe into left 4.
jump อีกแล้ว jump อีกแล้ว ซ้าย4ครับ
Crest, care left 5 long, tightens to 1.
ซ้าย5ซ้าย5เสร็จจะซ้าย1ต่อ
Keep right over crest, 80 through dip.
ไปครับไป
Crest, right 6 half long.
ขวา6ครับ
150 over crest bump. Caution, keep left over crest. Left 6 60.
ใช้ได้ฮะ สนามนี้ไม่ค่อยยากนะ
6 through dip, keep right over crest, 150,
เพราะว่าเลี้ยว 6ตลอดเลยนะฮะ
keep right over crest.
เฮ้ยอัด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 ทาง ลงเขาครับ
Caution left 3 long through posts.
เบรกนะฮะไอ้เครื่องหมายตกใจผมรู้ แล้วนะครับมันคือจะมีความเร็วก็คือความเร็วส่งจากการลงเนินนะฮะเพราะ
And gate 80. Gate left 4, keep in.
ฉะนั้นก็อย่าลืมเบรกกัน
Into right 5 half long, 80 through dip, gate.
ด้วยนะครับ อ่ะ
Right 6 100 over big crest, jump maybe.
หลุม ขวา6เนิน
Hairpin left, 100.
อันนี้กับรถ โค้งตัวยูนะฮะ
Right 5 into right 5 long, don't cut, logs inside.
ล้อลื่นมาก ขวา6ขวา 5 DC
100 over crest, keep left to finish.
ถึงแล้ว เอ้ยนะฮะ3 นาที 50เอาที่1ฮะ โอ้แต่สุดท้ายอยู่ที่1ไม่ตามไม่ทันนะครับตามไม่ทันโอ้โห ยินดีกับเขาด้วยนะ ตอนนี้เราจบอันดับ2แล้วน่าจะไปอยู่ที่2แล้วปะ นะฮะ 36,000โอ้ยังอยู่ที่3นะฮะที่2ตกลงมาแต้มเดียว อ่ะแต่ก็ไม่โอ้โหแม่ง ที่1นะ ทำได้ดีนะฮะ เราตามคะแนนอยู่แค่2แต้มนะฮะหรืออีก3สนามนะครับมาดูกันว่าจะติด1ใน3ไหมแต่น่าจะได้นะครับถ้าไม่ retire นะ เพราะว่าที่4เนี่ยตามเราอยู่ถึง กี่แต้มวะเนี่ย6แต้มเอ้ย6แต้มก็บ้าแล้ว9แต้มนะฮะ ก็ฝากติดตามซีรีส์นี้ไว้ด้วยนะครับผมกำลังเข้มข้นเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ